ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ
ท้องฟ้าใส แสงดาวก็ส่องมา รักธรรมชาติเฝ้ามองน้ำใสลึกแค่ไหน ก็จะดำลงไปนักดำปลาแห่งธรรมชาติพร้อมอาวุธว่าคู่ใจ
ดีมากครับ อันนี้เป็น อ่างข้างบนสุด ตรงนี้เขาเรียกว่าผาแดงนะครับ เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่นบอกว่าเป็นตรงนี้เขาเรียกว่าผาแดง จุดนี้เป็นจุดที่มีปลาเยอะที่สุดนะครับ ในช่วงฤดูนี้นะครับ เยอะไม่เยอะไม่รู้นะครับ เดี๋ยว ลองมุดไปดูนะครับ ว่าจะเจอหรือเปล่า นี่นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ที่หมายนะครับ มุดนี้จะเป็นมุดแรกที่เราจะดำลงไปนะครับ ดูลักษณะหมายครับทะเล นะครับ โล่งนะครับ จุดที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นก้อนหินนะมีโอกาสที่จะเจอปลากดคังนะครับ แต่เราลองมุดดูก่อนว่าน้ำมันใสหรือเปล่านะครับเราดูเนาะเพื่อนๆ
บ่อยคืนวัน และฤดูกาลที่พันไป บ่อยทำคอนเทนต์ด้วยใจรัก ดื่มน้ำจากลำธารหาปลาทำคลิป ธรรมชาติที่เขารักเป็นแรงใจเดินทาง บ่อยดำลึกลงไปใต้พื้นน้ำใสเฝ้ารอปลาตัวใหญ่ด้วยหัวใจ แม่น้ำและป่าไม้เป็นเพื่อนร่วมทาง
เวลาลงไประดับประมาณสัก3 เมตรเนี่ยก็พอมองเห็นนะ แต่ประมาณสัก4 เมตรนี่ไม่ค่อยเห็นนะเพราะว่าใสแสงเนี่ย ตาไม่ค่อยดีครับเพื่อนๆ ต้องอาศัยแสงแดดเข้าช่วยครับ ตัวเล็กตัวใหญ่จัดหมดครับ นาทีนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่เป็นผลงานกลางวันนะครับเพื่อนๆ น้ำไม่ค่อยดีครับ ลงไป 3 เมตรก็มองไม่เห็น และที่สำคัญนะครับ ขากล้องผมหายครับ เลยถ่ายได้แค่ไม่กี่ช็อตนะครับเพื่อนๆ ผลงาน 3 คนครับผม